มื้อนี้สิตำทะเล ตำทะเลจ้ะมีกุ้งมีปลาหมึก
หอยบ่มี
อยู่ทุ่งนาคือเก่าจ้ามื้อนี้ หน่อยๆก็ได้หลายว่ะ
มันเนี่ยหลายมาฝนก็บ่ตกมาใส่ หดก็บ่มีน้ำ
เข่าย้ายน่ะ คือไม่ได้หยาแท้
ก็จำเป็น
ทางกันน่ะ ทางมันทางน่ะโอ้ยสนุก
ตาสิตัดออกอยู่ตัดไปหน่อยๆมันให้มันแก่
ทางนี้มีเขาอยู่นี่แล้วทางมันทาง แดดร้อนพร้อมเลย
อืม
ร้านตลาดเนาะ
หนึ่งกุ้งจ้าพี่น้องหนึ่งกุ้งนิ่มจ้า
แม่ลูกขวด
หนึ่งใส่เตาฟืนแบบบ้านๆคือบ้านเฮานี่แหละจ้ะหนึ่งกินกับตำบักหุ่งจ้ะ
พากินเลย
พ่อไม่เร็วกว่านี้หรอกค่ะพ่อ
ไม่กินก็อย่างนั้น เช็ดปากออก เนี่ย เดี๋ยวเนี่ยดูสิแล้วเนี่ยยุ่งกันมาถือกันเอาปากมาเช็ดปากเอาไว้เอาปากมาเช็ดนี่มาแล้วลูก บอกไม่พอ
ช่วยงานญี่ปุ่นของปูในญี่ปุ่น
กินด้วยจ้าได้บอกกระถิน สดสดๆปอกมื้อเช้านี่แกมื้อเช้านี่คุณ ลกไร ชื่อว่าโรดนี้มัน คุณ ไล่กูกินไปกิน จะกินทะเลหรือจะกินกุ้งบก
เสร็จแล้วจ้าพี่น้องหน้าตาตำกุ้งตำร่วมมิตรของเฮาทั้งปลาหมึกทั้งกุ้ง สดทั้งกุ้งสุกทั้งกุ้งน้อยทั้งกุ้งใหญ่จ้า เสร็จเรียบร้อยจ้ามากินน้ำกันจ้าเมนูตำตำตำทะเลตำรวมมิตรอยู่ทงหน้าคือเก่าจ้า ขาดบ่ได้อีกคือเก่าจ้าพี่น้องแนวเก่าแนวเดิมเก่าน้ำข้นมากินเฮ็ดจังได้ก็กินเวลาใดก็กินจ้า
ไม่ได้มาจากคนเล่นอยู่
ของแท้จ้าของแท้น้ำปลาของแท้ เอาอันนี้สาวกระต่ายจ้า
สวัสดีจ้า
จ้ากินกันนั่นยายดอกไม้แสนสวยจ้า
คือนางพางงางแท้
ว่าเป็นยังยาย
อืม
ตาจ้า
ยายคือนางพางงางที่
อะดวง
เดี๋ยวขอจะค้ำ กัดหัวกินรส
ขาดเจ้าจันสมด้วยจ้าพี่น้องจันสมบ่มาเลย มากินน้ำกันจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้กันจ้า ขอตัวไปกินกันด้วยจ้า
เอาจานหน่อยมา
มันจะเปิดก่อนได้เถอะ
ไปกับเจ้า
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องสุขุสุขคนไปแล้วจ้า
หน่อยมากแบบดอก
โอ้ยพุ่นเด้อบ่
เหมือนน้ำมาใหม่นะ
ไม่เห็นน่ะ
ไปซื้อปูให้ลูกแล้วลูกจะกินปู ช่วงนี้เพิ่งกินอะไร
เพื่อนน่ะมันเป็นแต่แสบเป็นแสบกว่า
ถ้าใจได้ยาย
กินไม่ได้ลูก